อาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้น้องทอมสนใจกลดึงกางเกงในนะครับ อันนี้เสนอขายน้องทอมไปแล้วนะครับ เวลาเล่นกลดึงกางเกงในนี่ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จับ ผ้าเช็ดหน้ามาสองผืนก่อนเข้าใจไหมครับ เสร็จแล้วผ้าเช็ดหน้าสองผืนตัวเนี้ยมาผูกเข้าหากันอย่างนี้ ผูกเข้าหากัน พอผูกเสร็จแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย ยัดเข้าไปในกางเกง อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ให้อ่าเดี๋ยวน้องทอมดึงตรงนี้อันนี้นะจับดีๆนะจับเฉยๆนะ แล้วให้ผู้ดูจริงๆต้องให้สามคนนะฮะให้คนหนึ่งจับตรงนี้แล้วอีกคนหนึ่งจับตรงนี้น้องทอมจับไว้ แล้วเราจะดึงกางเกงในน้องทอมออกมาเลย เอาอย่างครับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สองสามดึงจวบว้าวกางเกงสีชมพูด้วย
ไป ร้องเรียน
ตัวนี้สุดยอด
หรือว่าปรึกษาการให้บริการทางการเงินได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของเรา
โอเคน้องทอมสวัสดีผู้ชมก่อนครับ